งของโซเชียลมีเดียที่ชอบทำให้เราตัดสินตลอดเวลาว่าใครผิดใครถูก แล้วเวลาเราตัดสินไปใช่ว่ามันจะผิดจะถูก บางทีเราไม่ได้ติดตามต่อไปจนถึงปลายทางว่าจริง ๆ แล้วความจริงมันคืออะไร นะฮะตรงนี้ไม่อยากจะให้เป็นเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปรู้อีกทีว่าเราด่าสาดเทเสียเข้าไป พอผลสรุปออกมาเขาไม่ได้ผิด ตรงนี้เราก็จะว่าตัวเอง ก็สุดท้ายอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับโซเชียลมีเดียว่าเรามีหรือเราเสพมันเพื่ออะไรอย่างไร เราทำมันเพื่ออะไร เราทำมันเพื่อความบันเทิง อย่าให้มันมาควบคุมเราว่าทำให้เราเกิดความลำบากทุกข์ใจ อันนั้นควรจะพิจารณา ถ้าเป็นอย่างนั้นเลิกได้เลิก แต่ถ้าเราทำแล้วมีความสุขทำแล้วเราช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่มันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนทำแล้วเราโอเค ก็ทำต่อไปนะครับ ก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่เข้าใจใน สังคมของโซเชียลว่ามันมีประโยชน์และโทษเราเลือกได้เองนะครับ